สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ผมมุดนะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์มาแนะนำรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ราคาถูกกว่า Vios ด้วยซ้ำคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว Pajero นะครับ 2.5 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่น GT ตัวท็อปคุณผู้ชม ปี 2014 นะครับ คันนี้เบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ราคานี้บอกได้เลยว่าลูกค้าซื้อไปนะครับ จบเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ราคานี้เอาไปขี่เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะคุณผู้ชมสเกิร์ตรอบคันนะครับ ไฟหน้านี่เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคุณผู้ชมใสกริบเลยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่คุณผู้ชมแม็กคุณผู้ชมได้เป็นตัว TE 37นะครับ เป็นตัวก้านยกนะครับหยดขาวแล้วเรียบร้อยนะ fitment คือสวยหล่อเต็มซุ้มนะครับ แล้วก็ฟิล์มเบิกติดให้ใหม่ครบ คุณผู้ชมครับ ราคานี้ 399 คิดเอาว่าคุ้มไหมนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องวุฒิดูแลให้เรียบร้อยครบจบนะ เดี๋ยวนี้ไล่เรียงดูกันแบบละเอียดกันว่าจะสวยขนาดไหน เปิดราคาให้เลยนะครับ 399 นะครับ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังราคาไม่ผิดคุณผู้ชมแล้วมาดูของกันว่าได้อะไรไปบ้าง คุ้มค่าหรือไม่กับรถครอบครัว 7 ที่นั่งคันนี้อ่ะมาทีละจุดนะครับ ทะเบียนได้เลขนี้ไปเลยนะครับ 3716 เนาะแล้วก็เรื่องของระบบไฟด้านหน้านะครับ ก็ได้มาเป็นไฟลูกแก้วนะแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมใหม่คุณผู้ชมจัดให้ใหม่เอี่ยมๆเลยใส่กลิก นะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ ไฟ daytime ข้างล่างมีให้นะครับ ติดกับตัวสเกิร์ตด้านล่าง ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ ชุดแต่งเต็มลำนะบอกก่อนนะ ไม่ใช่ว่าใส่แค่สเกิร์ตด้านหน้าอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ คราวนี้ชุดแต่งเต็มลำนะครับ บันไดโค้งบันไดข้างนะครับ สเกิร์ตหลังคือเต็มเลยชุดแต่งคือหล่อเลยนะ ตัวบอดี้ได้สีดำนะครับ ขัดเคลือบสีเคลือบเซรามิกให้อีกไม่ต้องห่วงนะครับ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าได้ นะครับล้อแม็กดีกว่า แม็กนี่คือใหม่เอี่ยมคุณผู้ชมนะครับ เป็นลายตัวใหม่ด้วยนะ ก้านยกตัวใหม่ด้วย สภาพบอกแล้วเลยว่าสวยมากเลยผมถ่ายให้เห็นใกล้ๆครับ พี่ดูงานก่อน นะ เป็นงานซ้อกัดล่องมาแบบนี้นะคุณผู้ชมงานสวยมาก นะครับ ใครเล่นสายแนว SUV นะครับ เปลี่ยนล้อบ่อยๆนะครับ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับล้อค่ายนี้ดีนะครับ ยางปี 24 นะพี่นะ นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ยาวๆนะครับ เรื่องช่วงล่างไม่ต้องห่วงครับ เราดูแลตรวจสอบเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ เป็นโช้คเหมือนเป็น strut แล้วนะคุณผู้ชม ปรับสูงต่ำได้นะครับ นุ่มแข็งปรับได้ไหม อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ กับค่ายนี้นะ ค่ายโช้คบ้าค่ายนี้ไม่มั่นใจนะ แต่ปรับสูงต่ำได้นะครับ พี่อยากจะวันขับไปอยู่ดีๆ <coughs> รู้สึกว่าพี่อยากจะเปลี่ยนรถให้มัน feel มันลิ่งมันเตี้ยลง นะขับไปถ่ายรูปหล่อๆนะ จัดทรงให้มันกระชับขึ้นดีขึ้น พี่สามารถปรับได้เลย นะครับ ใช้งานง่าย ปรับ custom ได้หมด อันนี้ถือว่าดี ถือว่าคุ้มค่ามากนะ กับราคา 399 นะครับ ไม่คุ้มตรงไหนพี่ คอมเมนต์ด่าผมได้เลย <laughs> นะฮะกล้าพูดครับว่าน่ามันคุ้มครับแล้วก็น่าใช้นะฟิล์มเบิกติดให้ใหม่รอบคันก็ตั้งกี่บาทแล้วถูกไหมคุณผู้ชม นะครับรถแนวนี้ฟิล์มรอบคันก็อย่างต่ำๆก็ที่เคยเอารถลูกค้าไปติดเนาะ ก็น่าจะมีประมาณสัก 4-5 พันละ นะครับก็เนี่ย save เงินในกระเป๋าลูกค้าไปได้อีก นะครับแล้วรถมันสวย นะครับน่าใช้เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในหน่อย เดี๋ยวพี่ดูเบาะหนังปรับไฟฟ้านะ ทั้งคู่หน้าเลย นะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าครบๆพี่ดู น่าใช้มากจอกลางมีให้นะเนี่ย จอกลางหลังคา นะครับ นี่ หน้าจอนะครับทัชสกรีนนะครับ ใช้งานได้ครบปกติ นะครับลำโพง tweeter มีครบ นะฮะนี่ครบๆเลยนะเสียงกลงเสียงกลางของเขา โอเคเลยจบเลยนะครับลำโพงไม่มีแตกนะเช็คแล้วนะเปิดเพลงฟังแล้ว ถือว่าดีเลยนะครับสวยครับกับ399นะครับด้านหลังประมาณนี้ นะครับล็อกเด็กมีมานะครับดูเบาะสภาพแถวหลังครับเบาะหลังก็สามารถปรับได้พับได้นะครับคลิปนี้ผมคงไม่ได้ ทำแบบว่า ปรับพับให้ดูนะเพราะว่าถ่ายทำคนเดียวมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับจอกลางมีให้พี่นะครับ แล้วก็แอร์นะครับยิงลงหัวปกติเลยนะครับเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอน นะครับระบบแอร์เย็นเชียบนะครับตรวจสอบเช็คให้เรียบร้อยนะครับน้ำยาแอร์ไม่มีขาด นะครับ ดูล้อหลังครับพี่นี่ เอี่ยมเอี่ยมครับใสๆครับสีดำนะรถดูดุมาก นะครับดูโช้คครับ แบบนี้เลยฮะ จัดเต็มนะบอกเลยนะครับโอ้โช้ค Profender ด้วยคุณผู้ชม นะโช้คอย่างเดียวก็ใครเล่นสาย SUV จะรู้อยู่ว่าแค่โช้ค Profender ก็ราคาตั้งกี่บาทแล้วคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าคุ้มนะครับคุ้มมากนะครับใครสนใจรีบนะ399เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูกัน นะครับ อ่ะ นี่ ดูครับคุณผู้ชมนะครับเบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับตัวเบาะแถวหลังในสภาพดีแน่นอน นะครับอันนี้พับให้ดูแบบคร่าวๆนะใครอยากจะมาลองดูพับ ขั้นตอนการพับจริงๆมาผมที่บริษัทได้นะครับแล้วพี่ดูหัวน็อตครับ น็อตไม่ไขนะ นี่ครับน็อตไม่ขันไม่ไขนะครับรถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุมาแล้วมาขายถูกๆไม่ใช่นะพี่นะคัดมาให้นะครับรถสวย นะครับกับราคานี้399พี่เอาไปเถอะ นะใครจะซื้อสดก็ได้นะครับใครจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้พี่มาเลยด่วนๆได้เลย นะครับดูด้านหลังครับพี่สเกิร์ต มีให้รอบคันนะครับท่อหลอกด้านหลัง4จุด ใหม่ๆนะสวยๆเลยนะครับแล้วก็ได้เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังอีก4จุดครบๆครับ นะครบๆเลย นะครับโป่งซุ้มล้อนะครับสวยงามรถสีเงาฉ่ำมากกลางคืนเนี่ยสวยคุณผู้ชม นะครับ แจ่มนะบอกได้เลยคำเดียวเลยว่าแจ่ม นะครับล้ออ่ะให้ดูอีกหลายๆมุมครับความสวยครับ นะ399จบพี่ ไม่ต้องไปคิดเยอะแล้วราคานี้เห็นของแต่งเห็นโช้คเห็นอะไรหน่อยก็ใครที่เล่นรถจะรู้ดีนะว่าลำของพวกนี้มันมีราคา นะครับมันมีราคาอ่ะ399แท้ นะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับเนี่ย399 2.5 GT นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าใช้งานปกตินะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับขึ้น ลง นะครับปรับเอนเบาะนะครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับและพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับครบชุดสวยไม่พอนะครับพวงมาลัยยังมีเกียร์ paddle shift ให้ลูกค้าอีก นี่ครับครบๆเลย นะครับคลิกเกียร์นะครับ สับเกียร์ turn เกียร์ได้หมดใช้งานง่ายครับสวยเลย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องหน่อยหนึ่ง โอ้โหเครื่องเดียวติดครับ ไฟไม่โชว์นะน้ำไม่ดันควันไม่ไหล นะครับสวยๆครับสเปคนี้โอ้โหดูครับ เห็นไหม นะครับจบครับ399พี่ไม่ต้องเสี่ยงดวงเอาไปใช้ได้เลย นะครับฟืนไฟติดครบหมดนะเนี่ยระบบไฟ นี่ครับแอร์เย็นครับ แอร์เย็นแน่นอน เฮ้ยแอร์เย็นเลย จบเลยนะครับเอาไปใช้ได้เลยพี่ นะครับด้านล่าง นะ power outlet นะครับ switch sensor ครบเลย นะครับเหยียบเบรกปุ๊บรถจะล็อกให้อัตโนมัติ นะครับอันนี้คือข้อดี นะครับ เนี่ยสังเกตด้านนี้ยังไม่ได้ล็อกนะคุณผู้ชมเหยียบเบรกปุ๊บ ล็อกให้อัตโนมัติรอบคัน นะครับระบบเป็นแบบนี้เลย นะครับแล้วดูต่อคุณผู้ชมเกียร์ ออโต้ครับ เกียร์ออโต้ครับสับเกียร์ R ปุ๊บ กล้องถอยติดให้อัตโนมัติครับ จบไหมคุณผู้ชมยังไม่พอนะนี่จอกลางนะครับยังมีรีโมทมาให้อีกคุณผู้ชมโดยปกติรถปี 14เนี่ยจอไอตัวรีโมทเนี่ยมันไม่ควรจะเจอจะอยู่แล้วบางทีหายตั้งแต่ปีแรก2ปีแรกแล้วถูกไหม อันนี้อยู่ครบนะครับสเปคแบบนี้จบๆนะครับที่วางแก้วน้ำครบจบสวยเลย นะครับเดี๋ยวมาดูข้างหน้าแล้วดูห้องเครื่องกันต่อ นะครับกระจกตัดแสงมีมาให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็นี่เซ็นเซอร์ด้านหน้าหรือเปล่านะครับมีให้เรียบร้อย นะครับจบๆครับราคานี้ปาเจโร่รู้กันดีครับว่าออปชั่นเขาใส่ให้มาเยอะไม่กัก นะครับ เปิดให้ดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันสักหน่อย นะครับ เดี๋ยวนะผมหารูเปิดกัน ไป เปิดตรงนี้นะคุณผู้ชม นะครับฝากระโปรงหน้านะครับแล้วก็ฝาถังน้ำมันเปิดตรงนี้ นะครับ มาดูกัน ปึ๊บ หารูแป๊บนึงนะคุณผู้ชม นะครับ ของช่องผมมันจะเรียวๆนะ แต่ดูจบนี่คือได้ รู้รายละเอียดรถทั้งคัน นะครับชัดเจนด้วยบอกเลย นะ ช่องผมเปิดมานานแล้วครับหลายปีนะมาตรฐานแน่นอนย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้ นะครับ ดูครับ ฝากระโปรงครับ เดิมๆครับ ใสๆครับสติ๊กเกอร์ นะฮะประมาณนี้ นะครับเป็นทิ้งเลย นะครับแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ไม่ต้องห่วง เครื่องยนต์นิ่งๆนะไม่สั่นไม่สะดุด ไม่มีสวิง นะครับเครื่องยนต์น่าจะเป็น รหัสนี้เนาะ DID เนาะนะครับ 2.5 ดีเซล ไม่มั่นใจว่ากี่แรงม้านะครับอันนี้ขออภัยเรื่องสเปคด้วยนะครับสเปคนี้นานๆเข้ามาทีหายากด้วย นะใครสนใจจัดไปพี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ด้วยนะเนี่ย นะแสงสีขาวไฟ daytime ติดครบนะบอกก่อนนะครับ จบๆนะครับ399นะครับใครสนใจอยู่รีบนะคุณผู้ชมความสวยนะสวยแล้วก็ราคาคุ้มแบบนี้นะครับอยู่ไม่ได้นานแน่นอนนะครับ นะผ่อนได้นะคุณผู้ชมนะครับผ่อนได้นะครับหรือว่าจะซื้อสดก็ได้นะผ่อนได้นานสูงสุดก็ประมาณสัก6ปีนะเต็มแม็กหรือว่าบางแบงก์ก็ได้5ปีนะกับเวทรถปี14นะใครสนใจรีบเลยด่วนๆนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ091นะครับ027 2415นะครับเบอร์โทรตรงนี้แอดบ้านเขียวได้นะครับหรือว่าสแกน QR Code หาผมได้เลยด่วนๆนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ